เมาฉ่ำยำบันเทิง
หายหน้าหายตาไปนานทำเอาหลายคนงงหนักไปเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับไก่-วรายุฑที่ต้องออกมาตัดพ้อไม่มีงาน แถมมีข่าวเมาท์อีกว่าเตรียมโบกมือลาวงการเพราะแตกหักกับช่อง เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เรียกว่าถ้าพูดถึงผู้จัดละครมือทองอย่างไก่-วรายุฑมิลินทจินดา แน่นอนว่าต้องมากับความอลังการดาวล้านดวงใช่ไหมล่ะคะ แต่หลังๆมานี้ไม่เห็นผลงานละครของเจ้าตัวเลย แถมก่อนหน้านี้ไก่-วรายุฑยังออกมาตัดพ้อถอนหายใจแรงๆว่าไม่มีงาน ทำเอาหลายคนสงสัยเชื่อมโยงกันหนักมากว่าผู้จัดแตกหักกับช่องดัง จนโบกมือลาจากวงการบันเทิงไปแล้วอีกด้วย งานนี้ไก่-วรายุฑไม่ปล่อยให้คาใจนาน ได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือก เอาให้รู้ไปเลยว่าเป็นเรื่องจริงหรือข่าวเมาส์กันแน่ พร้อมโต้เป็นคนเวอร์ จัดอะไรก็ต้องใหญ่ ต้องใช้งบเยอะ จนช่องรับไม่ไหว ขอเทผ่านรายการคนดังนั่งเคลียร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไว้ว่า ทุกอย่างต้องปรับตามเรื่องราวตามนโยบาย เขาให้อะไรมาเราก็ต้องทำอย่างนั้น ไม่ใช่เราตะบี้ตะบันเอาความคิดเราเป็นใหญ่อย่างเดียว เราเป็นลูกจ้างเขา เราก็ต้องทำตามความต้องการของเขา เราทำตามราคาเนื้อผ้า ละครเรื่องหนึ่งเป็นสิบสิบล้าน ใครๆก็ทำแบบนี้ มันอาจจะเกิดวิกฤต ตัวเองอาจจะแก่เกินไป ตัวเองอาจจะโบราณเกินไป วิสัยทัศน์ไม่ตรงกับเจ้าของช่อง จริตไม่ตรงกัน งานที่เสนอไปไม่ชอบใจ หรือถูกใจกับเจ้าของช่องก็เลยไม่ได้ทำ ถามว่าวันเก่าๆเราเคยเป็นหนึ่ง เลิศมากในวงการผู้จัด วันนี้รู้สึกเสียใจไหม ผู้จัดละครชื่อดังก็ตอบชัดตอบเคลียร์ไว้ว่าไม่เสียใจ แต่รู้สึกเสียดายเวลาที่เขาทิ้งให้เราไม่ได้พัฒนาสมองเราตั้ง 3-4 ปี เสียดายเวลา ไม่ได้เสียใจไม่ใช่เราคนเดียวที่เสียใจ หรือไม่ใช่เราคนเดียวที่ไม่มีงาน เราก็คิดเหมือนกันนะเอ๊ะ ทำไมไม่มีละครอนุมัติเลย ทำไมไม่ได้ทำเลย ก็ต้องถามตัวเอง ตัวเองอาจจะเชยไปหรือล้าหลังไป ส่วนประเด็นในเรื่องขายสมบัติเพื่อความอยู่รอดนั้น เจ้าตัวได้ให้คำตอบไว้ว่า ตกอับไม่มีจะกินเลยต้องขายสมบัติที่มีอยู่จริงๆ เป็นสมบัติที่เราเก็บหอมรอมริบ กว่าจะได้เท่านี้เราต้องขายเพื่อความอยู่รอด เพื่อจะเอาเงินตรงนั้นอาจจะมาทำละครหรืออะไร สร้างสิ่งที่เรารักต่อไปก็ได้ เจตนาสร้างวราวิว สร้างโดยไม่รู้ตัว สร้างเพราะความอยากทำ อยู่มาวันหนึ่งก็ต้องถามตัวเอง ทำมาทำไมวะ บ้าหรือเปล่า สนองนิดตัวเองเท่านั้นเอง อะไรที่เงินออกจากกระเป๋าไปแล้วจะไม่นึกถึง ถ้านั่งบวกลบคูณหารจะเสียดายมัน จะไม่สนใจ อยากได้ซื้อ จะทำอะไรก็ตามไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนหรือเป็นหนี้ ประกาศขาย 150 ล้านรอผู้เมตตา คนที่เขารัก หรือเป็นเนื้อคู่กันอาจเกินกว่านั้นค่ะ ซึ่งถ้าไม่มีใครจ้างต้องอำลาวงการไหมนั้น ด้านไก่-วรายุฑเผยว่าอำลาหรือไม่อำลาก็อยู่ที่แฟนๆของไก่ หรือคนไทยทั้งประเทศ ยังอยากดูไก่อยู่ไหม อย่างวันนี้ก็ดีใจ อย่างน้อยก็ไม่ได้หายไป ทุกคนยังคิดถึงดิฉัน ตอนนี้อยากทำละครสั้น ละครเวที ชอบละคร แต่ขอศึกษาก่อน เราเกิดมากับละครยาว พร้อมทิ้งท้ายว่า ส่วนความสำคัญเราลดลงเป็นเรื่องจริง เป็นสัจธรรม สิ่งที่เราทำมา เราทำมาแต่รุ่นอดีตชาตินานแล้ว จนเด็กสมัยใหม่อาจไม่ปลื้มงานเรา ไม่ชอบงานเรา ไม่ถูกจริตก็เท่านั้นเอง เสียใจไหม ไม่ถึงกับเสียใจ แต่รู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมงานเราไม่ถูกจริตเขาหรอ หรืองานที่เราส่งไปไม่โดนใจเขาหรอ ไม่ชอบหรอ ก็เยอะเรื่องนะที่ส่งไปแล้วโนโน จบก็โนด้วย เขาอาจไม่ชอบขี้หน้าไก่ก็ได้ ลืมคิด เราก็คิดว่าเราอาจพัฒนาไม่ดีพอ แต่เราก็ไม่ได้ทำคนเดียว ก็หาคนอื่นมาช่วยทำแล้ว
เรียกว่าไก่-วรายุฑก็ออกมาตอบชัดตอบเคลียร์ทุกประเด็นแล้วนะคะ ซึ่งแอดเชื่อว่าถ้ามีผลงานละครให้รับชมเมื่อไหร่ แฟนๆที่คิดถึงก็ต้องติดตามชมกันแน่นอนค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ